กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่าน พอก็อีแลกกับช่องน้องเดือนพี่น้องเอ้ย
ตั้งกล่องอันนี้ด้วย
เอาโลดกินโลด <coughs> กินข้าวเช้านำกันพี่น้องเอ้ย
กระเป๋าเงินในทำไม กระเป๋าเงินบ่มีเงิน
คือต่างก็ใช้กระเป๋าเงินแม่น้องเดือนได้จ้ะ
บ่มี
กระเป๋าเงินใหญ่บ่มีเงินแต่กระเป๋าเงินน้อยเด้บัดนี้
อันนี้ก็บ่ทันมี
เต็มอัญญะโอ้
แต่ถ้าแม่ไปใส่
ใครดูบ่มีเล็บเว้ย
กินข้าวเช้านำกันพี่น้องเอ้ยกับครอบครัวแม่น้องเดือนมื้อนี้พี่น้อง
เตรียมไปธุระ
แม่น
เฮ็ดหยังลูกกินดี
เฮาสิเข้าในเมืองพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
ถ้าแม่เป็นคน
ก็คือมื้อนี้เป็นมื้อวันที่24บ่เฮ้ยหรือ25วะ
เอาหา
วันที่25หรือว่า25พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเดียวเนาะลูกเนาะ กินดีๆนะลูกเอ้ย
เดื อนพฤศจิกเนาะ เดือนพฤศจิกา
ถ้าแม่แก้พิษ
นี่ไม่ มานั่งกินจกนี่ลูกมาไว้
ก็คือเดือน11พี่น้องเอ้ย
ถ้าแม่แก้พิษอะไรนี่มันหลุดแก้
วันที่ 15พี่น้องเดือน12เนาะก็ต้องสิเป็นวันเกิดน้องเดือนพี่น้องเอ้ยพ่อกับแม่นี่จักสิได้อยู่หรือบ่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้ก็ยังรอท่างานอยู่พี่น้อง
แม่
เพราะว่าลายยายห่างพี่น้องเอ้ยกินข้าว เช้านำกันพี่น้องเอ้ย
ถ้าแม่แก้อะไรมันหลุดแก้บ่ได้
ปาดแล้วนะนั่นได้มีดนี่แม่เรียวเห็นมีดนั่นนี่ ปาดเปิดเอาโลด
ก็ได้ส้มผักพี่น้องเอ้ยในรถตลาดน้อยมื้อเช้านี่
เบิ่งลงลูกลงมาแม่สิเอา
แล้วก็มีอันต้มหอยพี่น้องเอ้ยต้มหอยจูบต้มหอยขมนั่นแหละพี่น้อง กินง่ายๆพี่น้องเอ้ย มีหยังกินอันนั้น
นี่มีดนี่
อ๋อ โอ้ ตัดแว่นบ่
มันกันออกบ่ นี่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 
เออปาดแล้วนะคือทำไมนะ
งานออกแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ยส่วนน้องเดือนกับน้องด้าน่ะจะพากันซื้อโจ๊กมากินพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปห้านค้ามื้อเช้านี่พี่น้อง
แม่ซื้อโจ๊กมาให้โอ้ยต้มหอยพี่น้องเอ้ย
กินครั้งแรกเป็นจังไดลูกหล่ะ แซ่บบ่ สบายดีป่ะลูกแน่
สบายดีป่ะลุง เออบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้ย ได้กินโจ๊กพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเช้าก่อนไปธุระพี่น้องเอ้ย
<coughs> อิหยังนั่นน่ะใบอิหยังน่ะ
อัน
บ่เมื่อกี้นี่นะ
นี้คือสมุดบัญชี
นี่ บัญชีเฮาสิไปปิดพี่น้องเอ้ยมันบ่มีเงินพี่น้องเอ้ย
แม่ถ้าถือปิดบัญชีไว้
สิไปปิดบัญชี
จังหวะมันสิติดลบไหมมันบ่มีเงิน
บ่ว่าที่ปิดก็สิได้เสียเงินอีกเนาะ
เขาไปเบิ่งในแอปพี่น้องเอ้ยแล้วศูนย์กีบ จะเบิ่งดู
อันนี้หันใด
ประวัติการใส่เงินของเฮา
เบิ่ง เพราะว่าตัวนี้มันมีบัตร ATM เนาะเราไปกดเอาเนาะแม่น้องเดือนมันสิง่ายเนาะ
กดกับบ่หลายดอกเธอละแสน50,000แสน50,000 200,000 300,000แล้วก็เป็นเงินเขาอันนี้บัญชีอันเงินเดือน
เออ
YouTube พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เฮา
กินข้าว
ตั้งแต่เฮาใส่เงินนั่นกี่พี่น้องเอ้ย แล้วก็สิไปปิดบัญชีเมีย เดี๋ยวไปทำงานแหละอันมันพอบัญชีมันติดลบอยู่แล้วตอนนี้นะ
เฮาก็สิไปปิดไว้เนาะ
เดี๋ยวมันสิเพิ่ม
เพิ่มสิ
ไม่แม่ไม่ใช่แหละ
คุณเป็นหนี้ธนาคารบ่
นี่
เพราะมันหักเดือนละ5,000เนาะ รายเดือนมันก็เป็นรายอันนั้นเด้อพี่น้องเอ้ย
อิหยังวะ อันนี้สมบัติแม่ย่าพี่น้องเอ้ยบัตรประชาชนเพิ่นแม่
เอกสารหยัง คือเป็นสีแนวนี้เหรอบัตรประชาชน
ตั้งแต่กี้นะแม่ของเจ้าก็แบบนี้เนาะ
อืม
ใบยังวะ บทบันทึกสู่คอบ่าวสาว
ใบมอบสิทธิ์ โอ้ย มันแม่นบ่เขาว่าแนวนั้น
ของข่อยเฮ้ยใบน้ำตาลข่อยกับเจ้า
เออ
สีปะไม่เอาสีแบบ
<laughs>
หาจังป้าผัวก็หาย
น้อง ของใบสมรส
ใบสมรสอันนี้ใบอย่างยื่นการแต่งดอง
เออ
นี่เนาะแม่ตัวนี้เป็นใบน้ำตาลเนาะแม่
ใบทะเบียนสมรส
อันนี้ทะเบียนสมรสเฮาพี่น้องเลยของเฮากับของพ่อน้องเดือน บทบันทึกการสู่คอ โอ้แสดงก็มีแต่ของเฮาบ่นี่อยู่แล้วนี่นะ
เออ
อันนี้เด้
ข้อยบ่จักซำใดเราเอาไว้นำกันนะ
อันนี้ ใบแจ้งที่ดินเพื่อเสียค่าธรรมเนียม อันนี้ใบที่ดินของย่าพี่น้องเอ้ย เพื่อมีขอบทองบ่
ยัง
เบิ้งมึง
ยังเนาะ
เราก็ได้แต่ใบมอบสิทธิ์
นี่เด้นี่แม่
เราก็ได้แต่ใบมอบสิทธิ์ ดินเพิ่นน่ะเงี่ยงแนวนั้น
ดินเพิ่นน่ะทรงนี่
อืม
อันนี้เป็นหนทางหนาทาง อันนี้ก็เป็นหนทางทางเข้ามาทางนี้
นี่แหละก่อนที่ว่าเพิ่น สิขายนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทันได้มีผู้ซื้อเนาะ
ทางใหญ่เราอยู่ทางนี้นี่ก็เป็นซอยเข้ามานี่ก็เป็นหนทางเป็นดินของเพิ่นอันนี้เป็นซอยตัวหน้าเขา
สิเอามาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาแหละเนาะ
แม่นบ่ว่า
ตอนน่ะเพิ่นไปทำงานแล้วเราเอามาไว้ให้พี่น้องเอ้ย
เทื่อว่า
บ่เห็นสับมันอยู่นั่งไปแล้ว
เฮาได้ไปพี่น้องเอ้ยได้ไปแหละเดี๋ยวเพิ่นมาหาเพิ่นสิยาก
บ่เห็นอืม
แม่น
หมองเฮาไว้เฮาย่างมันก็
เอาของแม่ไปแล้วอันหนึ่ง
เฮาไว้ค่อนข้างดีแน่ เดี๋ยวก็เสียเมื่อส่งเพิ่นน่ะเพิ่นเมียนเองพี่น้องเอ้ยเถื่อมันเสียมันเฮียคืออันเถื่อมัน
อืม
เสียมันหายเออมันยาก
เสียมันเฮียขึ้นมากอะ
เนาะ
ให้เพิ่นหาเองเพิ่นเนาะ
อืม น้องเดือนให้เป็นคนขี้ลืมอยู่พี่น้องเอ้ยเอามานี่ยังให้แม่น้องเดือนได้ไหวข้อยบ่ไหว
มีแต่เมียมีแต่เมียเก็บบัตรประชาชนจะเห็นอยู่
เห็นบัตรประชาชนบ่เห็นแต่บัตรสักยา
เพิ่นเมียนเอง
อืม กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้
มีเมนูสมผักพี่น้องเอ้ย
อืม
สมผักกะหล่ำใส่ผักบัว หัวหอย
หอยขมพี่น้องเอ้ยต้มจ้ำแจ่วแบบ
จะไปหาบ้านบ่แม่
บ้านๆเฮาโลดพี่น้องเอ้ย เป็นตาสิอ้วนสิพี่เนาะแบบ
คอยหมากห้อยนี่
หัวจนเต็ม หอยโข่งบ่
ห้อยคง
หอยโข่งหอยนาพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นสมพักเมืองลาวพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้อง5,000 กีบพี่น้องเอ้ย มีหนังอยู่บ่
อืม
บ่มีคือหมู่บ้านนี่เนาะหมู่บ้านจะซื้อมาใช้หนังหลาย
ซื้อมาจากตลาดบ้านข้างตะจาน
ๆพ่อยพ่อหนังเขาเจ้าทางน่ะ
บ้านน้องการ
ทั้งพ่อยทั้งอันนั้นมันบ่หยาบ
ร้อยร้อยร้อย
อันนี้ บ่มีหอดหนังพี่น้องเอ้ยปกติเดี๋ยวเขาสิใช้เอ็นงัวพี่น้อง มันก็สิแบบ แซ่บพี่น้องเอ้ย
นี่มันกินโจ๊กนี่
เอ็นต้มเปื่อย
ว้าเรื่องมันอยู่ขึ้นผัก
นี่ก็ไปลุ้นกันพี่น้องเอ้ย ที่เขาในเมือง
ตอนอัน ย่าเพิ่นสิขายที่ดินพี่น้องเอ้ย เลยจะเมื่อยเพิ่น
เป็นประกาศขายเป็นเจ้าขายอยู่ซั่นจ้ะ
นั่น
น้องละ กินโจ๊กพี่น้องเอ้ยกินบ่เบิดจำได้นะซองเดียวนั่น
เออ
เครื่องซอง ป๊าด ไปกินของน้องครีมพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปเล่นแล้วไปกินของน้องครีมแล้วผัดอยาก ซื้อมาให้ผัดผสมอยากพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเล่นเลยเด้
FC ทานได้ที่อยู่อันทางประเทศไทยเนาะพี่น้อง มีการมีงานก็ติดต่อมาหาแม่น้องเดือนนี่เด้อ แม่น้องเดือนนะหางานพี่น้องเอ้ย จะไปทำงานอยู่กรุงเทพแต่ว่าหางานก็ยากยาก งานยังก็ได้พี่น้องเอ้ย
ร่างสวมก็ได้
แบบว่า
เงินเดือนหมัด
พอแต่ร่างสวมก็ได้แต่เงินเดือนพอพังแน่เนาะพี่น้อง เห็ดได้เบิด
ว่าหยอกแม่น้องเดือน
หาเงินเดือนพอพัง
เป็นไปแห้ง หนูไปน้องมารับเรียนเนี่ย
บัตรอันบัตรสปอร์ตแม่น้องเดือนก็มีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้ว่าบัตร MOU เนี่ยยังสิใช้ได้หรือบ่
มันบ่เบิดอายุนะบ่
ว่าพอเฮาเซ็นออกมานี่ก็2-3 ปีแล้วเนาะ
ม่วง ใช้ MOU ใช้งานบ่ได้ก็
เพจใหม่
ใช้ได้แต่บัตรสปอร์ตไปก่อนให้จ้างให้ทำไมก็ได้ บัตรสปอร์ตนั่นยังอยู่หาปียังสิเบิด แม่น้องเดือนน่ะบ่เกี่ยงงานพี่น้องเอ้ย ก็แต่ว่าเงินเดือนพอพังแน่ เฮ็ดได้เบิด <coughs> ก็ติดต่อมาหาแม่น้องเดือนกับ ทาง Facebook แม่น้องเดือนก็ได้ ชื่อ Facebook กับแม่น้องเดือนเป็นภาษาไทยพี่น้องเอ้ย
รูปโปรไฟล์เด้ รูปถือดอกไม้
โปรไฟล์กับรูปแม่น้องเดือนนี่แหละดำขีดคือเก่านี่แหละ
<laughs> ห่วยเข้าไปมันบ่อึดได้แต่คนถือแม่น้องเดือนน่ะ
แม่น้องเดือน หน้าดำคิรี่แพ้กระจือแม่น้องเดือนอยู่ดอกกันไป
แม่แล้วก็
FC แม่น้องเดือนเนาะ ว่าเอาหุบเจ้าของขืน หนาขาวๆแบบนี้เลยพี่น้องเลย
ขาวแดดบ่ ขาวแดดส่องพี่น้องเอ้ย บ่เรือนจับกล้องบ่นิ่งก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยคนหนังละมันเป็นหรอก
เพื่อนซี่เพิ่นว่า ถ่ายคลิปอยู่บ้านน่ะก็ดีแล้วสิมาหยังเพิ่นว่า ก็แม่นอยู่พี่น้องเลยเดือนใดก็ได้ถ่ายคลิปก็เดือนใดบ่ได้วิวตกคือเดือนนี้ก็ขาบัตรเติมเงินก็บ่อยากจุบพี่น้องเลย
เดือนละ 2-3,000 บาทว่าตรงๆซะเนาะแม่น้องเดือนสิเอาหยังอันอยู่จังกินพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น
บัตรเติมเงินก็ไปแหละ 1,000ซะเดือนหนึ่งเนาะ
บัดนี้ลูกก็กำลังกินพี่น้องเอ้ย ถ้าต้องกระตือรือร้นอยากหาจังหน่อยลูกใหญ่ ลูกเป็นสาวกับไปยากบ่อยากป้าลูกตอนนี้ก็ทำแม่เพิ่นก็เอาให้ได้เพิ่นยังแข็งแรงอยู่เฮาก็อยากไปหาเพื่อมีโอกาส อีกอย่างกับ บัตรประชาชนเฮาก็ อีกอย่างบัตรสปอร์ตเฮาก็ยังอันบ่ทันเบิดอายุ
แม่น
ถ้า
ร้อย
ง่ายๆคือ
บัตรสปอร์ตเบิดอายุก็ยากเพื่อเช็ดบัตรอีก
บุกไปกินถูก
ง่ายๆก็คือมันมีแต่เรื่องง่ายเบิดไปเนาะว่าง่ายคือเฮาพร้อมเบิดแล้วว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย
แม่น
มันสะดวก ยากเด้อพี่น้องเฮ็ดบัตรสปอร์ตนี่ผู้คนท่า2 เดือน3 เดือนพี่น้องเอ้ย เสียเงินเสียคำอีกเลยบ่แม่นว่าบ่เสียพี่น้องเฮ็ดบัตรสปอร์ตก็ได้อยู่ลาวเรามันแพงพี่น้องเอ้ย
แม่น 4-5 พัน
นี่ เพื่อสิได้ไปได้มันของง่ายๆของเรามีเรียบร้อยแล้วเราก็ ไปลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยได้บ่ได้ก็บ่ฮู้เนาะอนาคต
เพราะว่าเจ็ดด้าน YouTube นี่ฮะก็เฮ็ดมา2 ปี แม่นบ่
แม่น
2 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย มันก็
ลูกมึง
บ่พอเป็นอะไรหายเนาะ แต่พอเลยใช้พี่น้องเลยก็ได้น้ำยู YouTube กะ แต่พอเลยใช้ เดือนหน้ามีผู้ใหญ่ใจดีซอยมากอะใครแน่เยอะกันไป เดือนได้อันเงินเดือน YouTube ได้หลายแน่ก็เยอะกันไปเดือนบ่ได้ก็บ่ได้พี่น้องเลย ถ่ายลงคุมือก็เหมือนว่าให้ได้ตลอด เพื่อนไปสอนไปถ่ายแบบถ่ายคนถูกลงกับเพิ่นกัน FC บางคนเพิ่นก็เขามาเว้า คือบ่แบ่งเงินเดือน YouTube ให้เพิ่นแน่ไปถ่ายเพิ่น จ้าใช้แบ่งพี่น้องเอ้ย บางเถื่อค่ะน้ำมันโหลดเฮาก็ห้อมบ่จุก ไปถ่ายกับเพียงว่าอยากเป็นกับบอกเสียงผู้ใหญ่ใจดีผู้ที่เพิ่นใจดีใจบุญเนาะอยากช่วยเหลือ
แม่น เป็นแค่สะพานบุญว่าซั่นซะ
นั่น
ถอยมาทางไผก็ดีว่าซั่นซะเนาะคงไปเป็นอันหลายคนพี่น้องเอ้ย
เห็นเนาะ
คลิปนี้ก็สิได้ลาแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้องเดือนหิวข้าวแล้วเนาะ
กราบสบายดี